ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็แกะโลมิเนียมเหมือนเดิมนะครับแยกโลมิเนียมครับเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ที่ แกะมานี่ครับ ครับ สภาพแยกโลออกนะครับนี่ครับ อันนี้มันติดเหล็ก ก็ต้องแยกออกนะครับแยกขายเป็นโลมิเนียมเครื่องนะครับ อย่าให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ถ้ามันเป็นชิ้นเล็กๆเขาซื้อเนี่ยเขาจะลดลงนะครับโรงงานจะลดลง ครับต้องให้เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับอย่าให้มันแตกนะครับ แกะ อันนี้ยังไม่ได้แยกครับอันนี้แยกเครื่องออกก่อน แล้วก็ ค่อยมา เอาเหล็กออกที่หลังทีละขั้นตอนครับ จะได้ ไวๆครับจะได้เร็ว ครับขั้นตอนแยกเร็วมากครับเมื่อวานนี้แกะ เครื่องออกจากโครง ครับ โครงมันก็ตัดเอาไปขายนะครับ ใช้ เก็บรวมมิตรอยู่เลย เครื่องดูครับ ก็แยกแบบนี้ครับเครื่องหนึ่งสองเครื่องครับ แยกเอาไปขายที่โรงงานเขาก็ตีให้เป็นโลมิเนียมเครื่องครับ เดี๋ยวก็ขายยกเครื่องให้พ่อค้าของเก่าเขาซื้อมาบางคนไม่แยกเขาก็ขายยกเครื่องครับ รถเก่าๆครับ ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับรถแบบนี้ใช้งานไม่ได้ครับ จอดทิ้งไว้ตามตารางบ้าน ใต้ถุนบ้านก็มี <laughs> 10 ปีถ้า10 ปี
แก้ว
ตลกแน่จังหน่อย
ยางพอดี
อันนี้ยางครับ ยางมือสองครับ สภาพ เยอะมากเลยครับ ยาง ใช้
บอก
น้ำเครื่องเยอะมากเลยครับใครต้องการน้ำมันเครื่องครับ เอาไปตัดไม้ใส่เลื่อยมาเอาได้ครับ เบา อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตาม ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมวิดีโอครับผม ทีนี้ก็ แค่นี้นะครับเพื่อนสวัสดีครับ